พากันกินน้ำพี่น้อง
ฝากไว้แน่ ตำข้าวปุ้น
เอา
รสจะ
กะสิตำกะสิตำคือกัน
ไม่กลัวคนกินด้วยเอา
จะติดตามด้วยกัน
เปียวไว้เปียวไว้อีกเขาเอาเอาใส่น้ำกับพี่กุ้งกันแหละตำต่อจากแล้วหิวคือกัน
ติดตามคำพูดด้วยกัน
เอาบักหน้าไว้เอา
อ้าว เป็นยังดับฟันอีหลี
ว้า
ถ่ายคลิปอยู่ลูกพี่
ได้แล้ว
ไอ้เปียก
ต้องรอรอติดตามรอบกัน
ไอ้เปียก
อุ้ยคนดูหนึ่งร้อยแล้วสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยหน่อย
ถ่ายคลิปอยู่
พากันกินน้ำพี่น้องพากันเว้าน่วหัวมวนกัน ลูกชายไม่ได้กินน้ำมูแต่ละตุนซาดเนาะสู่ โอดเอาโอดเอาเสียงบ่นี่บ่เพราะว่า ไออยู่กำลังไออยู่ไอกินบ่ทันได้
ทำอะไรนอนเล่นเหรอ
ปิดเพลงก่อน
พี่ไหมนอนเล่นเหรอ
ตื่นมาแล้วก็เว้านัวหัวมวนกันไปตามประสา
หลังจากหายเร็ววัน
เออ แต่ว่า ลูกชายบ่ได้กินน้ำหมูเด้อพี่น้องปัจจุบันลูกบ่สำบายพากินน้ำ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บัดสิว่าได้กินน้ำหมูว่าติบ่ได้กินน้ำหมูนั่งน้ำหมูซื่อๆ
อะไร
เออ
สุดสุดดี
น้ำ
เสียใจค่ะ
อย่าง
อยากกะอดเอาลูกเอ้ย
กินบ่ได้ค่ะขนมกับไอค่ะ
ให้เศร้าดีให้ส่วงก่อน ให้เศร้าไอเศร้าไข้
เศร้าก่อน
จังกินน้ำหมู ให้แต่หมูกินก็พอแล้วล่ะ
เออ
ผู้ใดบ้างก็แบบว่าหุ้งบางอย่างมาฝานไว้ตำกินเฮาแซ่บๆตำหลายๆเนาะ
ไอ้บอก
แห้งตัวดีว่ะ
บัดนี้ใส่ถาดเนี่ย
น้ำตาลกับ
ตำใส่ถาดแล้วคว่ำลงมานี่
บอกครูไก่ยิ้มแน่คุณ
ก็ต้อง
เออ
ว่า ครูไก่ยิ้มแน่
ไปยิ้มบ่ได้พี่น้องเขาเก็บขา
รัก
เพิ่นพ่อหมู่พ่อพวกเสร็จแล้วเพิ่นมาอยู่นำหมู่
เดี๋ยว
อืม
ไปหายามาคุงก่อน
พอกระเตื้องกับเฝ้าไปอิน เอาบัดนี้ผู้หนึง แบ่งแบ่งหน้าที่กันผู้หนึงไปหาบักฮุงมาฝาน ผู้หนึงก็ลงสานุดาตไปเก็บผักบุ้ง
เอาแม่ก็มาจะสั่น
เออ ลงสานุดาต
ไม่ใส่
เด็กผักบุ้งในสานุดาตนี่
แหม
ฮะ
เฮ็ดเครื่องไทยเนาะเฮ็ดเครื่องไทยอยู่อีก
อ่า
บักฮุงอะ
มานะ
อยู่ตลาดพุ่นละบักฮุง
จะไปดูหรอ
เอารายงานตัวอีกรอบก่อนรายงานตัวอีกรอบก่อนให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจำซื้อบ้านได้ เอา
อู้นั่นน่ะจำชื่อพวกหนูบ่ได้เดี๋ยวนี้
เอาเศร้าเลยเศร้าเลย
สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ มาจากเมืองเลยค่ะ
น้องเพยมาจากเมืองเลยเจ้า
สวัสดีค่ะ น้องต้นหลิวค่ะมาจากอุบลค่ะอุบลราชธานี
ต้นหลิวมาจากอุบลด้วยพี่น้อง
อย่าลืมติดตามเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องแสงมาจากกทมจ้า
กดใจรัวๆตามแล้วหรอ
จ้าสาวกทม
เก้าบาท
อาทิตย์อาทิตย์รายงานตัวเมช่วงรายงานตัวแล้ว
สวัสดีค่ะน้องแต้มจ้า
จ้ามาจากไส
มาจากสกลจ้า
ตีเนื้อมันเนื้อมันออกจากของที่สนอง
เอาตะโกนคอตี
เนื้อมันออกจากของเอาอันนั้นดิ
สวัสดีค่ะ น้องโยกค่ะ มาจากอุบลราชธานีค่ะ
จ้า
มานะมาจากสกลนครค่ะ
สกลนครนี่คอยกันรายงานตู่พี่น้อง
ค่ะปายค่ะ มาจากสระแก้วค่ะ
นี่มาตาสายเกียวพี่น้องอันนี้ดีมาตาสาย
ครับมาจากน่านครับ
มาตานานป๊าดมาตาไก่กระดอกกระเด้เถอะ
โอ้น้องพลอยค่ะ มาจาก
พี่มาตาสายพี่
สวัสดีครับฟุกมาจากสระแก้ว
โอ้มาตาสายเกียวเมาพี่น้องกันตัวนี้สายเกียวสองคนสองบ่าวสอง
มีสามคนสระแก้วสาม
หนึ่งบ่าวหนึ่งสาวมาจากสายแก้ว
ปุกค่ะ มาจากสระอนุดาตครับ
เอ อ
ต้นหลิวค่ะมาจากอันปลาเอียงก็
เออ
ปลาหิมพานต์เออ
ปลาหินพาน
ใครจะตำบักหุ่ง ใครจะตำ
มานะมานะตำ
ส้มตำบอก
เดี๋ยวฟานมาหุ้งก่อนไหมครับหุ้งว่าฟานตำซั่วกินแซ่บๆเอาใส่กันอันนี้แม่ใส่ผ้าถาดไหมแล้วก็ขวมโคกลงเลย
แดงมาจากสกลนคร
แซ่บๆเลิศๆแมนกินน้ำกันหลายๆคนแซ่บ อืม
ชื่อต้นหลิวค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากอุบลราชธานีค่ะ
ซาบแต่งกิ่งเฮ็ดหยังคือ
ค่ะมาจากเมืองเลยค่ะ
นางบ่สำบาย
ปายค่ะ มาจากสระแก้ว
เออ เว้านัวหัวมวนกันอยู่นี่แหละพี่น้อง
ครูคะแนะนำตัว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับเจนนี่ค่ะ เจนเดินสายมาตั้งแต่เด็กนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องแตนจ้ามาจากสกลจ้า
อำเภอ
อำเภอเมือง
เว้านัวหัวมวนกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใกล้ๆกัน
ลูกๆเต่าๆอยู่ร่วมกันนี่แหละพี่น้อง ว่านามาแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิโชว์ตำบักหุ่งให้กินกินตำบักหุ่งนำกันกับ
ตำตัวตำอุ๊กินก็ขอบคุณ
ทุกคนนะครับพี่น้อง ก็ได้ซื้อน้ำมาเลี้ยงลูกๆนี่แหละพี่น้องซื้อน้ำมา
กินได้ได้นะ
อืม ซื้อน้ำมาให้กินแต่ว่าบักหลาบ่ได้กินน้ำหมู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไออยู่ว่าทันได้กินได้มานั่งน้ำหมู่ซื่อๆบัดสิว่าเห็นนั่งอยู่นี่ก็สิว่า
ได้
มาให้ลูกเคยให้ลูกกินน้ำเย็นน้ำหยังบัดสิว่าเนาะ อืม
บ่ให้กินค่ะ
อืม
บ่มากหรอก
ขึ้นตาใส่
<laughs> กินไม่ได้
เป็นเป็น
ฮู้อยู่ว่าบ่สำบายก็ต้อง
ถ้าพูดจากซื้อ
ดูแลตัวเอง
เอฟซีจากซื้อโทรศัพท์
บักหลาตื่นแล้วก็มานั่งเล่นอยู่นี่พี่น้องหัวนัวหัวม่วนกันก็สิพากันตำบักหุ่งบักหอยกินกัน
ร้อย
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม่วนซุ่มแซว ใกล้เจ็บขานี่พี่น้องนั่งนวดอยู่นี่ล่ะให้ลูกๆนี่ล่ะนวดให้
ได้แต่อารมณ์ เออ
แล้วก็ประคบเย็นประคบเย็นแล้วก็ประคบอุ่นๆแล้วก็นวดนิดหน่อยพี่น้องนวดหลายบ่ได้ดอกย้านมันเป็นแนวใหม่
อ่า
แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายแล้ว
ปีข่อยเสียเด้
ก็มีสองร้อย
ก็สิ ฝืนๆอดทนเต้นนำหมู่ให้มันได้มื้อแลงเนาะ อืม เอาคือมื้อนี้คือมีผู้ใดเว้านำ
ฮะ
ตอนนี้คือมีผู้ใดเว้านำมีไผเล่นนำ
เมาน้ำอยู่
ผู้ใดก็ไล่ของเจ้าของไหม
เออ
เออ แม่กูกูกูได้คลิปเด้
เออ
กูสิพาน้องแสงตำบักหุ่งสู้กิน
หาสาวรำดวน ต้องรำดวนเท่านั้นเออ
ลำดวน
ฝานปกลกเปกเล็กไหมลูกฝานตอนยังไงเปลือปะละมันยังต่ำแซบ
ขนาดก็ลาด
เออ บ่บ่ต้องเออบ่ต้องเฮ็ดตอนฝอยๆมันบ่แซ่บตคงบ่ต้องเฮ็ดตอนยังไงเปลือปะละเนาะมันยังแซ่บแล้วก็ใส่อันถาดผ้าเข่ายังไงบัดนี้ขวมลงเลยบัดนี้ แซ่บปะหยัง
นำหน่อยๆเฮ็ดใส่ถาด
กับปุ่นน้ำ
เออ
ใหญ่ๆอยากจะ
ข้าวปุ้นซุยใส่บัดนี้
ระบองงานโต
แซ่บๆเทิงสิวิดีโอคอลเทิงสิไลฟ์สดจักสิเอาไหนเป็นอันใดบัดนี้
ได้เรื่องไหนบอกว่าเบิ้งดู
เออมื้อนี้รับเรื่องหยังกับพี่
ลำเรื่องโทรศัพท์ตีเฟือง
เออ
เพราะพี่จะจำปาชีต้นมาติ สิปายังไม่ให้กิน ตำปลาแห้งเด้อตำปลาแห้ง
บอกแม่ว่าต้องฝากหยังมาดอกแม่เอาแต่เงิน <laughs> ฝากแต่เงินแม่ติ อืม รอกินตำบักหุ่งพี่น้อง
ของสาวลำดวน
สาวลำดวนกำลังฝานอยู่น้องมานาก็จะไปตำแซ่บๆมาสู้กันกิน
ลำดวนปันใจ
ลำดวนหายไป
เออ
แม่เขาปุ่นแม่กูไก่ห้าออกเขาปุ่นเดี๋ยวบอ
ได้
แต่ว่าอยู่ฝุ่นได้อันแก่แล้วนะพ่อเท่านั้น
เออ เก็บมาเกะเขากันนี่แหละแค่เอามาตำซื่อๆ มันให้กินอยู่ดอกกินนำกันตัว มันให้กินนำกัน ไปแซ่บๆยั่วๆตำ
อุ้ย
คันคันตำไรคันตำไรบ่แซ่บเด้บ่ได้ญาติกันมันต้องได้ญาติกันกินแบบยุบยับยุบยับเนาะ
คืออันคันที่ตำพนมเส้นใส่ต้องซื้อน้ำดองมาใส่
เออแบบแซ่บๆนายเทียมดองบ่
เขาพาคนหน่อยไปเดิน
ไปใส่ บ่ได้
ของผม
โอ้ยสิย่างของถ่วมยังแต่ข่อยย่างอยู่นี่ข่อยก็ย่างบ่รอดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ข่อยย่างอยู่ในบ้านพักข่อยก็ไปบ่เบิดอยู่เดี๋ยวนี้ข่อยขาข่อยพลิกข่อยเจ็บขา ข่อยไปบ่ได้เดี๋ยวนี้ตัว มีแต่เคยไปกันแต่ยู่ข่อยแล้วนั่งวินแชร์
ลงโคกแล้วค่ะ
อืม เอาสำหรับพี่น้องเนาะเว้าเนาะหัวม่วนกันไปตามประสานะครับพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ